สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ รถเมย์ค่ะ วันนี้รถเมย์จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง คือขอบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยช่วยรถเมย์ได้จริงๆ เพื่อนๆในวงการพริตตี้แนะนำแล้วก็ confirm มาว่ากินแล้วเนี่ย คือหน้าอก อ่า เน้นเรื่องนี้เลย ร่องอก อืมขอขอบอกว่า รถเมย์พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของหน้าอกหน้าใจมานานแล้ว เนื่องจาก คือหลายคนบอกว่า ทำดีไหม หรือว่ารถเมย์ทำมาแล้ว จะบอกตรงนี้เลยนะคะว่ารถเมย์ยังไม่ได้ทำค่ะ กลัวคุณหมอกลัวศัลยกรรม กลัวเจ็บตัว กลัวเลือด กลัวหมดเลย หน้าอกพักไว้ก่อน แล้วก็ที่สำคัญไม่มีตังค์ อืม แต่ว่าวันนี้เนี่ย คือเมย์จะมาบอกต่อเพื่อนๆ เนื่องจากเมย์ทานจริงกินจริงแล้วมันใหญ่จริง เพื่อนๆก็ทานกัน มันเกิดมาเพื่อผู้หญิงค่ะ นี่เลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ โชว์ hana girl hana girl เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดมาเพื่อผู้หญิงจริงๆ เพราะนอกจากจะช่วยให้มีหน้าอกแบบนี้แล้ว แบบนี้แล้วนะคะแบบนี้ ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณ เอ่อแล้วก็ช่วยในเรื่องของรูปร่าง ต่อต้านอนุมูลอิสระ อืม แล้วก็ทำให้หน้าท้องแบนราบด้วย อ่า เห็นไหม ผิวสวย หน้าอกใหญ่ หุ่นดี แล้วก็ใครที่มีอาการปวดท้องปวดประจำเดือน เป็นประจำบ่นกันทุกๆเดือนนะ รถเมย์แนะนำเลยว่าตัวนี้ช่วยได้ เพราะว่าช่วยในเรื่องของอาการปวดประจำเดือนด้วย มีส่วนผสมของสมุนไพร ไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใครที่อยากจะมีหน้าอก ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อนี่กระชับแบบนี้เลย เหมือนเพื่อนๆเมย์ด้วย แนะนำเลยว่า hana girl ช่วยคุณได้แน่นอน ฝากไว้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ ถ้าสนใจ ใครอยากมีหน้าอก ยกกระชับอกอึ๋มแบบนี้นะคะ สุขภาพผิวดี ผิวสวย ผิวขาว ผิวใส ผิวมีออร่า แล้วก็ไม่ปวดท้องประจำเดือน inbox เมย์เข้ามาได้เลย หรือจะเข้าไปดูใน อินสตาแกรม นะจ๊ะ เข้า ไอ จี ของ hana girl ได้ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ จะทิ้งเอ่อไว้ที่หน้า Facebook ก็ลิงก์เข้าไปดูได้เลย หรือจะ inbox เข้ามาเมย์เลยก็ได้ อยากจะลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในราคาพิเศษนะคะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นด้วย ก็ inbox เข้ามาแล้วกัน รถเมย์ฝากไว้ด้วย สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมีอกอึมมันแน่นอกแบบนี้นะจ๊ะ ก็ทักกันเข้ามาค่ะ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมารีวิวใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ